เองให้ทำ e-border pass เนี่ย ในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ก็หมายความว่าบางอำเภอนะครับ อย่างเช่นอำเภอขุนหาญอำเภอภูขัน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันก็จะข้ามไปจังหวัดอุดรมีชัย นะครับ ซึ่ง ก็เป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับ ถ้าต้องย้อนไปที่ศรีสะเกษ ไปทำซึ่งระยะทางก็ประมาณ หกสิบ ช่องสงามเมืองใหม่นะครับ ซึ่งเคยมีออฟฟิศซึ่ง ซึ่ง น่าจะมีการโยก การทำบัตรหารกันทรลักษ์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้นี่ก็เดินทางมาทำอียี่สิบของทุกบัตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนที่ท่านท่านผู้ว่านะครับนำเรียน ที่เมืองใหม่ช่องสงามหรืออำเภอกลับมาอีกนะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมในส่วนของกัมพูชานะครับ ให้กลับไปยังโรงพยาบาลของเขาอยู่ที่ อุดรมีชัยหรือศรีมราชนี่ก็อาจจะ
นะคะซึ่งมีลักษณะแบบผ่านแดนชั่วคราวแล้วนะคะซึ่งสามารถออกในพื้นที่แล้วก็
ประเทศ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจัดประชุมเชิงปฏิบัติการด่านพรมแดนถาวรช่องสะงำเป็นด่านพรมแดนที่มีลักษณะพื้นที่ราบสองประเทศสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ง่าย อีกทั้งยังเป็นยุทธศาสตร์สำคัญไปรักษาที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธรหรือจังหวัดสุรินทร์ก็สามารถเดินใจในกระบวนการเพื่อลดขั้นตอนลดระยะเวลาในการส่งต่อผู้ป่วย
หรือว่าบัตรพรมแดนเนี่ยมัน ต้องไปทำที่อย่างที่ท่านว่าคือไปทำที่จังหวัดไม่สะดวกแต่ว่า
ต่อไปเชิญท่านรอง นะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยน ส่วนย่อยอาจจะประสานงานเป็น วิดีทัศน์ครับ ศูนย์ศูนย์น ตรงนี้ทั้งสองห้วงเวลา ห้วงเวลาหนึ่งก็คือ
ที่นอกเหนือจากสองบัตรที่ว่านอกจากพาสปอร์ตแล้วก็นอกเหนือจาก e-border pass อาจจะมีบัตร
วันนี้นะฮะได้มาสำรวจในพื้นที่บริเวณที่ช่องสะงำครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการมาดูพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านที่ติดกันคือด้านที่จังหวัดอุดรเมียนเจยกับด้านจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันในหลายเรื่องกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีประเด็นผมคิดว่าประเด็นหลักที่เราได้ คุยกันก็มีสามเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการที่บริหารจัดการบริเวณช่องสะงำคือจุดผ่านแดน ซึ่งเราเห็นว่า เอกสารในการเดินทางซึ่งปัจจุบันนี้ มีหนังสือเดินทางแล้วก็มี border pass ซึ่งอาจจะยังไม่เพียงพอในการอำนวยความสะดวกกับประชาชนทั้งสองฝ่ายกำลังพิจารณาดูซิว่าเราจะสามารถที่จะขยายให้มี เอกสารอีกอย่างนึงก็คือบัตรผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ได้หรือไม่อันนี้ก็คงจะต้องเป็นประเด็นที่เราคุยกันเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ของสำหรับท้องถิ่นนะครับ ประเด็นที่สองที่ได้มีการคุยกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการส่งต่อผู้ป่วยระหว่างประเทศซึ่งประเด็นนี้ได้มีการปรึกษาหารือระหว่างโรงพยาบาลคู่มิตรก็คือโรงพยาบาลภูสิงห์กับโรงพยาบาลอลองเวง เราจะทำอย่างไรที่จะอำนวยความสะดวกให้ ผู้ป่วยจากกัมพูชาสามารถเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ มากน้อยเพียงใด แล้วก็สามารถที่จะทำให้เป็นระบบที่ชัดเจนได้อย่างไรนะครับ อันที่สามก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว หลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายกัมพูชามาเที่ยวที่ในประเทศไทยและทางฝ่ายไทยไปเที่ยวที่กัมพูชา ในส่วนของ ในการที่จะส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจากกัมพูชามาเที่ยวที่ประเทศไทยก็อาจจะมีแรงจูงใจหลายๆ อย่าง เช่นว่าการที่เดินทางมาสะดวกมากขึ้น มี กิจกรรมทางด้านประเพณีร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่าในหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้น น่าจะมีกิจกรรมระหว่างประชาชนกับประชาชนได้มากขึ้น ซึ่งการติดต่อระหว่างประชาชนกับประชาชนจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญระหว่างการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองครับ ขอบพระคุณครับ